เรื่องสั้นผีหลอก ตอน ผีซ้อนท้าย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เสียงเพลงดังสนั่นจากร้านเหล้าข้างทาง แสงไฟสลัวส่องกระทบใบหน้าของสมปอง ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี ที่กำลังนั่งดื่มกับเพื่อนๆอย่างเมามัน เขาลุกขึ้นยืนเซไปเซมา มุ่งหน้าไปที่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ กลับบ้านดีกว่า กูเริ่มมึนแล้ว สมปองพึมพำกับตัวเอง เขาคร่อมรถ บิดคันเร่งออกตัวมุ่งหน้ากลับบ้าน เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นไปทั่วถนน ด้วยความมึนเมา สมปองขับรถโฉบเฉี่ยวไปมา เกือบจะเฉี่ยวชนรถคันข้างๆหลายครั้ง ขับรถยังไงวะ เดี๋ยวมึงสองคนก็ตายโหงหรอก เสียงตะโกนดังมาจากรถคันที่เกือบถูกเฉี่ยว สมปองหันไปมองด้วยความโมโห ตะโกนสวนกลับไปว่า อะไรของมึง กูมาคนเดียวโว้ย เมื่อขับมาได้อีกสักพัก ทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆมาซ้อนท้าย ไปด้วยกันเถอะ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหลัง สมปองหูผึ่งเบิกตาโพลง ขนลุกชันพร้อมหันควับไปมอง แต่ไม่เห็นอะไร ใคร ใครพูด เขาถามด้วยความกลัว แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา เขาเร่งความเร็วขึ้น มุ่งหน้ากลับบ้านด้วยความหวาดกลัว สมปองขับรถไปด้วยความหวาดกลัว เหงื่อเริ่มไหลอาบใบหน้า ตัวเขาซึ่งมึนเมาอยู่เริ่มสางสติเริ่มกลับมา เขาคิดวนเวียนอยู่กับเสียงกระซิบนั้น ไปด้วยกันเถอะ ไปด้วยกันเถอะ ภาพหลอนต่างๆผุดขึ้นในมโนภาพ เขาเห็นภาพตัวเองนอนแน่นิ่งอยู่บนถนน เห็นภาพคนมุงดู เห็นภาพครอบครัวที่ร่ำไห้ สมปองกลัวจนแทบสติแตก เขาพยายามตั้งสติไล่ภาพหลอนเหล่านั้นออกไป แต่ก็ไม่เป็นผล ทันใดนั้น ระหว่างที่เขาหันไปมองกระจกข้าง สมปองต้องตาค้างเมื่อเห็นร่างหนึ่งในกระจก กำลังนั่งอยู่ด้านหลังตน สติของเขาหลุดลอยไปอีกครั้ง ทำให้รถของเขาเสียหลักแหกโค้งพุ่งลงข้างทาง เสียงโครมดังสนั่น สมปองลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล สายน้ำเกลือไหลเข้าเส้นเลือด เขามองไปรอบๆ เห็นหมอและพยาบาลกำลังยืนคุยกันอยู่ โชคดีที่แค่ขาหักไม่เป็นอะไรมาก หมอพูด สมปองนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือว่า ผี สมปองคิด สมปองนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหลายวัน เขามีเวลาทบทวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขารู้สึกสำนึกผิด ถ้าเราไม่เมา เราคงไม่ขับรถแบบนั้นและไม่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าเราไม่ขับรถแบบนั้นเราคงไม่เจอผี เขาครุ่นคิด หลังจากออกจากโรงพยาบาลสมปองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง เขาเลิกดื่มเหล้าและขับรถด้วยความระมัดระวัง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ เขารู้ดีว่าชีวิตที่สองของเขานั้น มันเป็นโอกาสที่ต้องไม่มีวันทำมันเสียไปอีก เรื่องเล่าผีหลอกตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามไว้นะทุกๆคน โชคดีผีไม่หลอก